พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ปวงประชามหาปีติ ใต้ร่มพระบารมี 85 พรรษามหาราชัน
นางสาวเรวดี รัศมิทัต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรปราการ ร้อยเรียงความประทับใจในพระราชกรณียกิจ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกบทความของสมาชิกรัฐสภาไว้ว่า การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นตอน ต้องสร้างพื้นฐาน คือ ความพอมี พอกิน พอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน โดยวิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อได้พื้นฐานที่มั่นคงพร้อมพอสมควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญ และฐานทางเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นไป ตามลำดับต่อไป หากมุ่งแต่จะทุ่มเทสร้างความเจริญยกเศรษฐกิจ โดยไม่ให้แผนปฏิบัติการสัมพันธ์กับสภาวะประเทศ และประชาชนไทยสอดคล้องด้วย ก็จะเกิดความไม่สมดุลในเรื่องต่างๆขึ้น ซึ่งอาจกลายเป็นความยุ่งยากล้มเหลวได้ในที่สุด ดังเห็นได้ที่อารยประเทศหลายประเทศกำลังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงในเวลานี้ พระราชดำรัสดังกล่าวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือการหันกลับมายึดเส้นทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา ในการดำรงชีวิต โดยใช้หลักการพึ่งตนเอง ซึ่งสามารถนำไปสู่การพัฒนาประเทศ การปฏิบัติตนตามแนวทางเศรษฐกิจแบบพอเพียง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจะทำให้พบความสุขความเจริญอันแท้จริง และสามารถสร้างตนเองให้มั่นคง ซึ่งข้าพเจ้าน้อมนำพระราชดำริมาใช้ในการดำรงชีวิต และปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนของปวงชนชาวไทย นับเป็นบุญอันประเสริฐยิ่งของพสกนิกรชาวไทย ที่ได้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระพรชัยมงคล ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตอยู่ในดวงใจของประชาราษฎร์ตลอดกาลนิรันดรเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนิสารัตน์แสงเพชร โรงเรียนท่ายางวิทยา จังหวัดเพชรบุรี บันทึกบทความของ นางสาวเรวดี รัศมิทัต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรปราการ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับชมรมคนรักในหลวงเมืองเพชรและคณะครูนักเรียนของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีร่วมผลิตรายการ